SSD โคตรถูกโคตรคุ้มเลยครับตัวนี้ HIKSEMI Future SSD สเปคดี เรียกว่าสเปคอลังการมากกับราคาค่าตัวสุดโหดครับ ตัว2 เทราไบต์ 4,990 บาท เหลือจะเชื่อ ส่วนตัว1 เทราไบต์ 2,990 บาท สปีดครับ บอกเลยว่าแรงมาก ค่า read อยู่ที่ 7,450 เมกะไบต์ต่อวิเลยนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG นะครับ วันนี้ครับจะมาแนะนำ SSD รุ่นใหม่ภายใต้แบรนด์ HIKSEMI ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังร้อนแรงและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ ด้วยสเปคที่ราคาและโคตรดีสุดๆครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเจ้า HIKSEMI เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยกัน เอ๊ะ มันแบรนด์อะไรวะ จริงๆ แล้วเจ้า HIKSEMI เนี่ยมันจะเป็นแบรนด์ลูกนะครับของ Hikvision นั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยตัว Hikvision นะฮะเขาก็จะทำพวกกล้องวงจรปิดกับ Storage สำหรับพวกกล้องวงจรปิดต่างๆ เหล่านี้อยู่แล้ว ซึ่งก็โดดเด่นมากๆนะครับแต่ปัจจุบันเขาก็ปรับลุคนะครับแบรนด์ที่เป็น SSD Storage เนี่ยจากชื่อ Hikvision มาเป็น HIKSEMI นั่นเอง ให้ดูทันสมัยมากขึ้น และจะได้แยก line up ให้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าจะเป็นกล้องอุปกรณ์ที่เป็นวงจรปิดต่างๆนะครับ Security ต่างๆ ก็ต้องเป็น Hikvision แต่ถ้าเป็น SSD Storage สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปก็จะเป็น HIKSEMI นั่นเองนะครับสำหรับตัว HIKSEMI Future นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมาในดีไซน์ที่ดูดีเลยนะเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆที่ผ่านมาตัวนี้ผมว่าน่าสนใจครับ กับการดีไซน์กล่องแบบโทนมืดๆ ดูน่าค้นหาทีเดียวนะครับ แกะกล่องมาก็เจอกับตัว SSD นั่นเอง ก็จะมาใน SSD รูปแบบ M.2 นะครับ ที่มาพร้อมกับ interface นะครับ เป็นตัว PCIe 4x4 นะครับ หรือ PCIe 4.0 นั่นเองนะครับ ในรูปแบบ 4x4 ครับ มาพร้อมกับเม็ดแฟลชนะครับของตัว SSD ในรูปแบบ TD TLC นะครับ ซึ่งก็จะทนทานกว่าตัวเม็ดแฟลชรุ่นประหยัดทั่วๆไปที่บางทีใช้ไปนานๆ มันก็จะมีบั๊กนะครับ ส่วนในตัว SSD เองเนี่ยก็จะมีสเปคมาให้เลือกถึง 3 ความจุด้วยกัน ก็จะมีทั้งรุ่น 512 GB รุ่นนะครับที่เป็น1 TB และรุ่น2 TB นั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง 3 ตัวก็จะมีสเปคหน้ากระดาษในส่วนของค่า read นะครับอยู่ที่ 7,450 เมกะไบต์ต่อวิ ส่วนค่า write หรือค่าเขียนเนี่ยก็จะแล้วแต่ตัวนั่นเองนะครับ โดยในส่วนของการเขียนการอ่านนะครับของตัว1 TB เนี่ยก็จะอยู่ที่ 7,450 ทับ 6,600 เมกะไบต์ต่อวิ ซึ่งถือว่าเป็น SSD ที่แรงมากๆเลยนะแทบจะสปีดเต็ม max นะครับของตัว PCIe 4.0 กันแล้วล่ะครับ แน่นอนครับในด้านความทนทานนี่ผมมองเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับหนึ่งเลยเขามีประกันให้ 5 ปีเต็มนะครับ และเป็นประกันของ Ascenti Thailand ด้วยก็ขึ้นชื่อเรื่องการเคลมที่ง่ายนะครับและรวดเร็ว นอกเหนือจากนี้ครับตัวสเปคของ SSD ก็จะมีความทนทานหรือ Endurance นะครับที่เยอะมากๆ ผมบอกได้เลยว่าตัว Endurance เนี่ยให้มามากกว่าแบรนด์ตลาดทั่วๆไปถึง 3 เท่านะครับปกติจะอยู่ที่ 700-800 ใช่ไหมถึง 900 ตัวนี้ให้มา 1,800 เทราไบต์ไว้ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นความทนทานสูงแล้วก็แน่นอนว่าใช้งานยาวๆได้มากกว่านะครับตามสเปคหน้ากระดาษนะครับ แน่นอนว่าสั่นสะเทือนแบรนด์ในตลาดได้ดีทีเดียวครับ ถือเป็นจุดได้เปรียบที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ การทดสอบที่ออกมาในเรื่องของสปีดเองก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ใครที่จะไปติดตั้งในโน้ตบุ๊ก PC หรืออัปเกรดเครื่องบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเอาไปติดกับ PlayStation เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ตัวชุดระบายความร้อนหรือ Heatsink เพิ่มสักหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว PlayStation เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการอับอากาศนะครับ แนะนำว่าใส่ Heatsink แปะเข้าไปจะช่วยได้นะครับ ใครที่สนใจจัดหากันได้นะครับสำหรับเจ้า HIKSEMI ตัวนี้นะครับมีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไทยเลย หรือใครที่สนใจผมแปะเอาไว้ใต้ description ก็ไปดูกันได้ครับ ฝากไปด้วยเนาะกับแบรนด์น้องใหม่นะครับที่โอเคแหละมีอยู่ในตลาดมานานแล้วแหละเขาเปลี่ยนชื่อใหม่กับ HIKSEMI Future นะครับที่สำคัญราคาโคตรดีเลย